ทันทีที่มีลูกไฟหรือที่เรียกว่าบั้งไฟพญานาคผุดขึ้นเหนือน้ำในค่ำคืนวันออกพรรษา นักท่องเที่ยวที่มารอชมต่างส่งเสียงร้องออกมาด้วยความดีใจ หลังปักหลักรอมาตั้งแต่ช่วงเย็น เป็นเป้าหมายสำคัญที่นักท่องเที่ยวต่างหลั่งไหลมาในพื้นที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายจำนวนมาก หลังสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลาย มาตรการต่างๆเริ่มผ่อนปรนทำให้บรรยากาศท่องเที่ยวปีนี้คึกคักมากยิ่งขึ้น
เทศกาลออกพรรษาบั้งไฟพญานาคโลกในปีนี้นะครับ ก็ คึกคักกว่าปีที่แล้วเพราะว่า ปีนี้มาตรการโควิดเราก็ซาลงใช่ไหมครับเราก็จัดงานแบบได้ยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับก็ด้วยจังหวัดหนองคายนะครับได้มอบนโยบายให้ทางอำเภอเนี่ยจัดงาน โดยเฉพาะอำเภอที่ติดแม่น้ำโขงนะครับทุกจังหวัดทุกอำเภอเนี่ยก็จะต้องจัดงานต้อนรับเทศกาลใหญ่ของจังหวัด นะครับก็โดยเฉพาะที่พื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่อำเภอโพนพิสัยเนี่ยเป็นตำนานที่นี่ก็จะเป็นเมืองที่มี story ก็คือมีพญานาคมีบั้งไฟพญานาคซึ่งมีความเชื่อศรัทธาเราก็เลยจะทำเป็นถ้าการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเป็นรูปหรือเป็นเราเรียกว่านาคีรูทเส้นทางลงเครื่องจากอุดรไปคำชะโนด แล้วคำชะโนดก็มาที่นี่50 กว่ากิโลเป็นที่พักตรงกลางแล้วก็ไปต่อระหว่างไปบึงกาฬก็ได้ไปถ้ำนาคาหรือจะกลับไปที่หนองคายแล้วไปที่สังคม ก็ได้นะครับเพราะที่นี่จะเป็นเมืองเป็นเมืองทางผ่านเป็นเมืองศูนย์กลางนะครับเพราะถ้าท่านท่องเที่ยวหลังจากออกพรรษาแล้วท่านอยากมาเที่ยวนะหรือนอกจากนอกเวลานี้ก็สามารถเดินทางไปมันเป็นหลวงท่องเที่ยวครับคำชะโนดโพนพิสัยเราจะมีถ้ำพญานาคนะครับ มีวัดดังๆให้ท่านได้กราบไหว้แล้วก็ท่านสามารถไปเที่ยวต่อที่บึงกาฬได้มันเป็นหลุม
ทุกๆค่ำคืนของวันออกพรรษา 15 ค่ำเดือน 11 จะเห็นภาพของประชาชนจำนวนมากที่นั่งรอชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคเป็นประจำทุกปี หากปีไหนมีเดือน 8 2 ครั้ง ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นในวันแรม 1 ค่ำเดือน 11 ซึ่งตรงกับวันออกพรรษาของลาว ปีนี้จังหวัดหนองคาย ประชุมร่วมกับรองเจ้าครองนครหลวงเวียงจันทร์หารือในประเด็นการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมสองฝั่งโขงประเพณีออกพรรษาบั้งไฟพญานาคเพื่อร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนที่มีพื้นที่ติดกัน
เรื่องของบั้งไฟสองฝั่งโขงเนี่ยจริง ๆ เดิมเนี่ยเราไม่มีเรื่องของบั้งไฟสองฝั่งโขงนะครับ มาปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกนะครับที่ได้มีการจัดขึ้น ซึ่งเป็นดำรินะครับของทางอดีตท่านผู้ว่าราชการจังหวัด หนองคายคนท่านเดิมนะฮะซึ่งปัจจุบันท่านย้ายไปดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีท่านก็คือท่าน ผู้ว่ามนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์นะครับที่ต้องการที่จะ ดึงนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านของเราก็คือจากสปป.ลาวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของ นครหลวงเวียงจันทร์เนี่ยเข้ามา ร่วมกิจกรรมนะครับเพื่อที่จะ แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมประเพณีนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเรื่องของบั้งไฟสองฝั่งโขง
ขณะที่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมงานเทศกาลออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคสองฝั่งโขงรู้สึกประทับใจกับการจัดงานหากมีการเชื่อมโยงระหว่างประเทศในกลุ่มอาเซียนถือว่าเป็นการดีเพราะจะทำให้ประเพณีวัฒนธรรมรวมไปถึงการท่องเที่ยวมีสีสันมากยิ่งขึ้น
ดูอะไรที่นี่
ก็มาดูบรรยากาศแล้วก็ถ้าดูบั้งไฟเนี่ยเราดูแล้วเนาะเราเห็นแล้วเห็นทุกปีแต่ว่าปีก็มาดูบรรยากาศว่ามันจะเหมือนปีกายนี่ไหมอย่างนี้นะคะว่าเปลี่ยนมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
เป็นยังไงบ้างที่เขาจัดงานวันนี้
ค่ะ ค่ะ ก็โอเคค่ะ ก็คือคักดีค่ะ
แล้วที่เขาบอกว่าเขาจะจัดบั้งไฟสองฝั่งโขงเงี้ยดีไหม
โอ้น่าจะดีค่ะน่าจะดีเพราะว่าค่ะดีดีสนับสนุนเลยค่ะ ค่ะ
ปีหน้าจะมาอีกไหม
มาค่ะ
มาทุกปี
ค่ะมาทุกปี
ปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติและเป็นเทศกาลท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทยและมีความเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขงในพื้นที่บริเวณจังหวัดหนองคายนครหลวงเวียงจันทร์เป็นการร่วมกันกระตุ้นธุรกิจการท่องเที่ยวและบริการที่เกี่ยวเนื่องกับเส้นทางวัฒนธรรมจูงใจให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาเยือนกลุ่มประเทศอาเซียนมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะประเทศไทยกับประเทศที่มีพรมแดนติดกับไทยอย่างสปป.ลาว ปกรณ์ จีนันทุยาถ่ายภาพเนตรชนกชยคำทีมข่าว NBT 11 ทีวีอีสานรายงานจากอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย